สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ channel ลองดูซี่ by Pacho channel ที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความสนุกความฟินกับซีรี่ส์และภาพยนตร์เกาหลีหลากหลายแนวที่ไม่ควรพลาดค่ะ อย่างที่ป้าเกริ่นไปในหลายๆ EP ที่ผ่านมานะคะ ว่าเดือนนี้มีซีรี่ส์ใหม่เยอะมากจริงๆ on air กันตั้งแต่ต้นเดือนยันปลายเดือนเลยค่ะ วันนี้ป้าจึงนำซีรี่ส์เรื่องใหม่มาฝากกันเหมือนเคย ว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรแนวไหนนั้นไปติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ซีรี่ส์เรื่องนี้มีชื่อว่า A Piece of Your Mind แนวของเรื่องคือโรแมนติกคอมเมดี้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังเรื่องย่อกันก่อนนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าพระเอกเป็นโปรแกรมเมอร์และเชี่ยวชาญทางด้าน AI เขาเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท M&H เขาเป็นคนที่เงียบขรึมแต่ใจดี เขามีบาดแผลในใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะที่ผ่านมาเขาแอบรักกับคนคนหนึ่ง เป็นการแอบรักข้างเดียวมานานหลายปี แต่สุดท้ายความรักครั้งนี้ของเขาไม่สมหวัง จึงทำให้เขายอมรับกับการใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียว ในขณะเดียวกัน นางเอกเป็นวิศวกรด้านการบันทึกเสียงดนตรีคลาสสิก เธอเป็นคนมองโลกในแง่ดีเสมอ วันหนึ่งเมื่อทั้งสองได้มาพบเจอกัน นางเอกเป็นคนที่ตกหลุมรักพระเอกอยู่ข้างเดียว และไม่อยากให้เขารู้ถึงความรู้สึกของเธอที่ได้แต่แอบมองพระเอกที่แอบรักใครอีกคนข้างเดียวอยู่ไกลๆ สุดท้ายเขาทั้งสองคนจะสามารถรักกันได้หรือไม่ ในตอนจบของเรื่องจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นักแสดงนำของซีรี่ส์เรื่องนี้นะคะ คนที่ 1 ค่ะ ชองแฮอิน รับบทพระเอกของเรื่อง โปรแกรมเมอร์และผู้เชี่ยวชาญด้าน AI ที่มีความรักข้างเดียวมานานหลายปี จนสุดท้ายเขาตัดสินใจใช้ชีวิตแบบตัวคนเดียว พระเอกหนุ่มหน้าใสผู้คว้าหัวใจของแฟนๆมาแล้วกับความน่ารัก งานหุ่นที่ฟินมาก ใครจะไม่หลงบ้างล่ะคะ จริงไหม ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือซีรี่ส์เรื่อง Blood ในปี 2015 ซีรี่ส์การแพทย์แฟนตาซีที่ทำให้เกิดเรื่องราวความรักของพระเอกหนุ่มหน้าใหม่ อันแจฮยอน กับนางเอกสาวคิวเฮซอน จนทำให้ทั้งคู่ตกลงแต่งงานกันในที่สุดค่ะ ในเรื่องนี้เขาเป็นนักแสดงสมทบ รับบทเป็นผู้ช่วยของพระเอก ป้ายอมรับเลยว่าโดนแฮอินตกจากเรื่องนี้แหละค่ะ ใครที่ยังไม่เคยดูไปหาดูย้อนหลังกันได้นะคะ เรื่อง While You Were Sleeping ในปี 2017 ซีรี่ส์อีกหนึ่งเรื่องที่โด่งดังในปีนั้น แสดงร่วมกับพระเอกอีจองซอก และนางเอกแพซูจี ในเรื่องนี้เขามีฉากโชว์หุ่นในโรงพยาบาลที่เป็นไวรัลมาแล้ว แซ่บจริงอะไรจริงนะคะ เรื่อง Something in the Rain ในปี 2018 ซีรี่ย์แนวเมโลดราม่าที่สร้างความฟินความจิ้นให้กับแฟนซีรี่ย์มาแล้ว เขารับบทเป็นพระเอกแสดงคู่กับนางเอกรุ่นใหญ่ซอนเยจินค่ะ ทำให้กระแสตอนนั้นใครๆก็อยากกินเด็กเป็นอมตะตามๆกันเลยทีเดียว และเรื่อง One Spring Night ในปี 2019 รับบทพระเอกของเรื่อง แสดงคู่กับนางเอกรุ่นใหญ่ฮันจีมิน ถือว่าเรื่องนี้สานต่อความเมโลดราม่าจากเรื่อง Something in the Rain เลยค่ะ เพราะแนวเดียวกันเลย คนที่ 2 นะคะ แชซูบิน รับบทนางเอกของเรื่อง นักวิศวกรด้านการบันทึกเสียงดนตรีคลาสสิก ที่แอบรักพระเอกข้างเดียว ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ย์เรื่อง I'm Not a Robot ในปี 2017 ซีรี่ย์แนวโรแมนติกคอมเมดี้และไซไฟ รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกยูซอนโฮค่ะ และเรื่อง Where Star Land ในปี 2018 ผลงานเรื่องล่าสุด รับบทนางเอกของเรื่อง แสดงคู่กับพระเอกอีแจฮุน และพระเอกรุ่นใหญ่อีดงกอนค่ะ คนที่ 3 นะคะ อีฮานา รับบทหญิงสาวที่ทำงานเป็นชาวสวน และเคร่งครัดกับการรักษาน้ำหนักตัวของเธอมาก ผลงานที่ผ่านมาของเธอคือซีรี่ย์เรื่อง Voice ซีซั่น1 ถึงซีซั่น3 นะคะ ในปี 2017 ถึง 2019 รับบทเป็นนางเอกของเรื่อง ซีรี่ย์แนวฆาตกรรม สืบสวนสอบสวน ที่สร้างชื่อเสียงให้กับช่อง OCN เป็นอย่างมาก สนุกและลุ้นทุกตอนทุกคดีไปกับหน่วย Golden Time 112 นาทีชีวิต แสดงคู่กับพระเอกรุ่นใหญ่จางฮยอกในซีซั่นที่ 1 และพระเอกอีจินอุกในซีซั่นที่ 2 และ 3 ค่ะ ร่วมกับนักแสดงชื่อดังอีกหลายคนเช่น คิมแจอุก เยซองแห่งวงซูเปอร์จูเนียร์ ซนอึนซอ และควอนยูนเป็นต้นค่ะ ใครที่ยังไม่เคยดูนะคะ ป้าแนะนำลองเปิดใจดู แล้วจะไม่พลาดความสนุกแน่นอน คนที่ 4 ค่ะ คิมซองกยู รับบทนักเปียโนที่มีความสามารถทางด้านดนตรีและศิลปะชั้นเลิศ แต่ผลงานของเขายังไม่ได้รับการยอมรับในคนหมู่มาก ผลงานที่ผ่านมาของเขาคือ ซีรี่ย์เรื่อง Kingdom ผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด ซีซั่น 1 และ 2 ในปี 2019 ถึง 2020 ซีรี่ย์แนวซอมบี้ย้อนยุคที่โด่งดังมากๆ เขารับบทเป็นหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญที่คอยช่วยเหลือองค์รัชทายาทอีชาง แสดงร่วมกับพระเอกรุ่นใหญ่ชูจีฮุน และนางเอกแพดูนาค่ะ ซีรี่ย์เรื่องนี้มีพล็อตเกี่ยวกับการแอบรักข้างเดียว ป้าเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านประสบการณ์นี้มาก่อนแน่นอนค่ะ มันเป็นความรักที่เรากลัวการเริ่มต้น กลัวว่าถ้าได้บอกออกไปแล้วความสัมพันธ์จากเดิมที่ดีอยู่ จะกลายเป็นไม่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการได้บอกความรู้สึกออกไปย่อมดีกว่าการที่เราไม่ทำอะไรเลย มันอาจจะส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าเขาคิดเหมือนเรามันก็ happy ending นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่เราก็แค่ move on ออกมาเนาะ มันต้องใช้ความกล้ามากๆที่จะบอกออกไป มันอึดอัดทำอะไรไม่ได้ ใครที่กล้าบอกออกไปถือว่าเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆค่ะ เรื่องนี้เราน่าจะอินกันได้ง่ายๆเลย เพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก ป้ามีเพลงมาแนะนำให้ไปฟังกันเพลงหนึ่งนะคะ มันเหมาะกับเนื้อเรื่องของเรื่องนี้มาก ชื่อเพลงว่าฟุ้งซ่านของแอนนิต้าค่ะ ไปลองฟังกันดูนะคะ เดี๋ยวป้าแปะลิงก์ไว้ให้ การแอบรักข้างเดียวของทั้งคู่จะสมหวังหรือไม่ ร่วมลุ้นไปด้วยกันได้ทุกวันจันทร์และอังคาร ทางช่อง tvN เริ่มออนแอร์ EP แรกในวันที่ 23 มีนาคมที่จะถึงนี้แล้วค่ะ ต่อจากเรื่อง The Curse นะคะ ซีรี่ย์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ห่างหายไปนานพอสมควร ใครเป็นสาวกแนวนี้เรื่องนี้ไม่ควรพลาดค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของ EP นี้แล้วนะคะ ถ้าดูซีรี่ย์จบแล้วไม่รู้จะดูเรื่องไหนต่อ อย่าลืม Channel ลองดูซี่ by ป้าโฉนะคะ คัดสรรซีรี่ย์ดีๆส่งถึงมือคุณ ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชม การกดติดตามและคอมเมนต์นะคะ สำหรับวันนี้ป้าลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ